ครับขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ เสียงดังพอนะฮะ ครับก็ก่อนอื่นต้องขอ กราบสวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ และขอขอบคุณที่ทางท่านสื่อมวลชน ได้ให้ความสนใจติดตามข่าวสาร ของศาลรัฐธรรมนูญมาโดยตลอด และก็ เสนอข่าวสารเกี่ยวกับ คำร้องที่มีความสำคัญ เกี่ยวกับวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ในการให้ข่าวสาร ในกระบวนการพิจารณาคดี ดังกล่าว ขอกราบเรียนว่า นับตั้งแต่ที่ ศาลได้มีการ พิจารณารับคำร้องเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม แล้วก็ดำเนินกระบวนวิธีพิจารณาตามลำดับขั้นตอน มาโดยลำดับนั้น เป็นการดำเนินการ ที่ อยู่ในระหว่างกระบวนการที่เป็นขั้นตอนของกระบวนการพิจารณาโดยปกตินะนั้นการที่ศาลได้มีการนัด ประชุม ในวันพรุ่งนี้เนี่ย นะฮะก็ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ถือว่า ศาลไปเร่งเวลา หรือทำให้เวลามันช้าลงแต่อย่างใดนะฮะ ก็ขอกราบเรียนว่าขั้นตอนต่างๆที่ศาลดำเนินการมาตลอดนั้นเนี่ย เป็นไปตามลำดับขั้นตอน นะที่ อยู่ในกระบวนพิจารณาของศาลเป็นปกตินะ แต่ถามว่า ถามว่าคดีนี้นะ มีความสำคัญไหมก็ถือว่ามีความสำคัญ นั้นศาลก็ให้ความสำคัญ นะตามความสำคัญของคดีพร้อมกันไปด้วย นะแต่ว่าไม่ได้เป็นการเร่งรัดหรือทำให้ช้า หรือไปการดำเนินการโดยที่ ลัดขั้นตอนแต่อย่างใดนะครับ สำหรับการ ดำเนินการในวันพรุ่งนี้จะมี ผลเป็นอย่างไรนั้นทางศาลก็จะ มี ข่าวสาร ให้ เพิ่มเติมต่อไปแต่ว่าในวันนี้จะขอกราบเรียนว่า ตามที่มีข่าวสารเกี่ยวเนื่องกับการนัดประชุมพรุ่งนี้นะฮะว่า จะมีผลออกมาเป็น เสียง ข้างมากข้างน้อยเท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะฮะก็ขอเรียนว่า โดยกระบวนการเนี่ยยังไม่ไปถึงขั้นนั้นนะฮะยังไม่ไปถึงขั้นที่จะทราบได้ว่ามติจะเป็นอย่างไร นะเพราะว่าขั้นตอนของการพิจารณา ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นเพียง การนำ ข้อมูลข่าวสารที่เรียกว่าพยานหลักฐานที่ศาลขอมาเนี่ย จากฝ่ายที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเนี่ยนะฮะ ได้มาแล้วเนี่ย นะมีความเพียงพอที่จะพิจารณา และเพียงพอที่จะนำไปสู่การ วินิจฉัยต่อไปได้หรือไม่ นะขั้นตอนก็จะเป็นอย่างนั้น นะนั้นการที่ มีข่าวในทำนองว่า นะฮะ จะมีการนัดอ่านคำวินิจฉัย ในอีกสิบห้าวัน หรือ อย่างไรนั้นเนี่ยนะฮะ ยังยังไม่มี นะฮะเงื่อนไขของการนัด เวลา ที่จะอ่านคำวินิจฉัยนะฮะเพราะว่าลำดับขั้นตอนเนี่ยนะเมื่อศาลพิจารณา พยานหลักฐานที่ได้มาแล้วเนี่ย นะฮะจะมีการอภิปราย ว่าอยู่ในชั้นที่พอ พิจารณาได้หรือไม่ตัดสินได้หรือไม่ นะฮะถ้ายังไม่พอเนี่ย ในกระบวนวิธีพิจารณาเนี่ย ศาลก็จำเป็นต้องแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม ด้วยวิธีการตามที่กฎหมายกำหนดนะเช่นขอ พยานเอกสารจากบุคคล นะหรือขอให้บุคคลมาให้ ถ้อยคำก็ได้ หรือศาลจะ ขอให้ หน่วยงานราชการหรือพนักงานสอบสวน นะฮะ มากระทำหรือให้การอย่างหนึ่งอย่างใดเป็นประโยชน์ในการพิจารณาต่อศาลก็ได้ นะฮะ หรือจะดำเนินขั้นตอน ในการไต่สวนด้วยก็ได้นั่นคือลำดับวิธีการในกระบวนพิจารณาตามปกติของข้อกำหนดและกฎหมาย นะฮะ นั้นการที่มีการ กำหนดเรื่อง ผลการพิจารณาเป็นกี่เสียงหรือว่ากำหนดวันวันหนึ่งวันใดนั้นเนี่ย ก็กราบเรียนว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น นะครับแล้วก็ ที่สำคัญวันนี้ที่จะต้อง ขอความช่วยเหลือ ขอความร่วมมือจากท่านซึ่งท่านก็ให้ความช่วยเหลือและร่วมมือด้วยดีมาตลอดนะก็คือกรณีที่มีข่าวว่า มีหนังสือที่ทางท่านมีชัย อดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะฮะ ได้หลุด หรือรั่วไหลไปสู่ สื่อโซเชียลนั้นเนี่ย นะครับ ในเรื่องนี้ ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ นะได้ให้ความสำคัญแล้วก็มีความกังวล เป็นอย่างมากเนื่องจาก นอกจาก จะต้องติดตามตรวจสอบต่อไปว่า เป็น เอกสารที่มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วเนี่ย นะท่านยังกังวลจากเหตุที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ความเห็นนั้น แล้วก็มีการพาดพิง นะกระทบไปถึงผู้เกี่ยวข้องฝ่ายต่างๆก็ทำให้ท่านเห็นว่าควรจะกราบเรียนทางสื่อมวลชนให้ทราบว่า ใน เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเนี่ยนะทางท่านประธาน นะไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็ให้ดำเนินกระบวนการในการตรวจสอบเพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไปนะว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรในเอกสารดังกล่าวแล้วก็ท่านก็ มีความเสียใจอย่างยิ่งที่ การรั่วไหลของเอกสารนั้นเนี่ย นะแม้จะยังไม่ทราบว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วเนี่ยนะท่านเห็นว่ามีการกระทบ ต่อผู้ให้ความเห็นแล้วก็ มีการพาดพิงเกี่ยวโยงไปถึง คู่ความในส่วนต่างๆของคดีด้วยนั้นก็ขอกราบเรียนทางท่านสื่อมวลชนนะว่า ให้ช่วยให้ข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ว่า ใน ข่าวสารดังกล่าวนั้นเนี่ยนะยังอยู่ในชั้นของการตรวจสอบนะข้อเท็จจริงของศาลอยู่ นะยังไม่ได้มีข้อสรุปนะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยท่านประธานก็แสดงความห่วงใยแล้วก็มีความเสียใจอย่างที่กราบเรียนไปนะครับ ครับ ไม่ทราบทางท่านรองจะมีอะไรเพิ่มเติมครับก็ในชั้นนี้เนี่ยก็กราบเรียนว่า ข่าวสารเรื่องการพิจารณาการประชุมของวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรเนี่ยก็ให้ติดตามจากการแถลงของศาล ที่จะมีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้ อีกชั้นหนึ่งนะครับนั้นในชั้นนี้ก็กราบเรียนในเรื่องของเอกสารที่ว่ามีการหลุดรอดออกไปเผยแพร่ในทางสื่อโซเชียลในชั้นนี้ก่อนครับกราบขอบพระคุณครับ
ไอ้ที่ให้ตรวจสอบนี่ ถ้าเลขาคะที่ให้ตรวจสอบนี่ตรวจสอบว่าหลุดได้อย่างไรหรือว่าหลุด อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับเนื่องจากเอกสารที่ว่าเนี่ยเป็น เป็นการระบุว่าเป็นหนังสือให้ความเห็น ของท่านมีชัย นะฮะถึงประธานศาลรัฐธรรมนูญ นะซึ่ง ในข้อเท็จจริงเนี่ยทางศาลได้มีการขอ ขอเอกสารขอความเห็นไปจริงนะแต่ว่าเอกสารที่รั่วไหลไปนั้นเนี่ย เนื่องจากมีการ อ้างอิงว่าเป็นเอกสารที่ท่าน มีชัยส่งให้ศาล นั้น ก็มีความจำเป็นที่ศาลต้องตรวจสอบด้วย นะฮะ กระบวนการ
หมายหมายหมายถึงว่าของจริงหรือของของปลอมคะ
อ๋อไม่ไม่ได้มุ่งไปทางนั้นนะแต่ว่า เบื้องต้นเนี่ย เพื่อเพื่อให้เห็นว่า ในทางปฏิบัติเนี่ยมาตรการต่างๆที่เรากำหนด ควบคุมไว้ในทุกขั้นตอนนั้นเนี่ยนะฮะมันมีข้อบกพร่อง ที่จะทำให้เกิดเหตุเช่นนั้นได้หรือไม่นะฮะ ส่วนว่าจะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรนั้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องทีหลังนะแต่ในชั้นต้นเนี่ย การตรวจสอบเนี่ยเนื่องจากมีมีความเกี่ยวข้องกับเอกสารที่อยู่ในสำนวนคดีนั้นศาลก็ต้องตรวจสอบด้วยในนี้หมายหมายถึงในส่วนของการตรวจสอบของชั้นธุรการนะฮะ ตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องของการพิจารณาคดี
ถ้าตรวจสอบแล้วมันถึงขั้นว่าสามารถที่จะเอาผิดคนที่ปล่อยเอกสารออกมาได้ไหมคะ
นะ
หรือว่าเราไม่ได้คิดถึงขั้นเรื่องของการดำเนินคดีตรงนั้นคะ
ขึ้นขึ้นอยู่กับ เงื่อนไขของเรื่องนะว่ามันเป็นไปทางไหนอย่างไรแต่ว่าเนื่องจาก มีผลกระทบต่อผู้ให้ความเห็นแล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะที่มีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีการ คาดการณ์ ถึงผลของความเห็นดังกล่าวว่าจะทำให้เกิดการตัดสินไปในทางนั้นทางนี้นะซึ่งตรงนั้นเป็นเป็นผลกระทบที่เกี่ยวเนื่องแต่ว่าโดยโดยหลักแล้วเนี่ยนะฮะเมื่อมีเหตุอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ ท่านประธานก็เห็นว่าควรจะต้องมีการตรวจสอบนะฮะในเบื้องต้นเสียก่อน ครับ
ตอนนี้ทางศาลเห็นเอกสารหลุดของนายกรัฐมนตรีหรือยังคะ
ก็เพื่อให้เกิด ความมั่นใจในกระบวนซึ่ง ถือว่ายังอยู่ในกระบวนการพิจารณายังไม่เสร็จสิ้นนะฮะเพราะนั้นเมื่อมีเหตุใดๆที่ในระหว่างการพิจารณาเนี่ย นะมีข่าวว่ามีเอกสารรั่วไหล เหล่านี้นะฮะก็เป็นสิ่งที่พึงต้อง ระมัดระวัง แล้วก็เพิ่มความรอบคอบในการดำเนินการ แม้ว่าจะยังไม่ทราบว่ามาจากไหนอย่างไรหลุดไปจากนี้หรือไม่เนี่ย ก็ เป็นสิ่งที่ศาลพึงให้ความสำคัญแล้วก็เพิ่มมาตรการนะให้มีความรัดกุมมากขึ้นครับ
แล้วสรุปแล้วเอกสารของที่ออกมานี่มันของจริงหรือเปล่าคะ
อันนั้นยังยืนยันไม่ได้นะฮะเพราะว่าเราก็เห็นแบบเดียวกับสื่อ เราเห็นในโซเชียลนะฮะแบบเดียวกับสื่อ นะ
ถ้างั้นเรียนถามว่าถ้าโดยระเบียบแล้วเนี่ยหลังจากที่ศาลเห็นว่าข้อมูลเนี่ยเพียงพอในการวินิจฉัยเนี่ย แล้วศาลจะต้องกำหนดระยะเวลาในการวินิจฉัยเนี่ยมันจะต้องมีระยะเวลายังไงคะ
จริงๆเรื่องเรื่องเวลา กฎหมายกำหนดไว้ในคดีบางเรื่องนะในบางเรื่องเช่นกฎหมายงบประมาณ ราชกำหนด นะหนังสือสัญญาระหว่างประเทศ ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนะคดีเหล่านี้ จะกำหนดกรอบเวลาที่ ที่เฉพาะเจาะจงลงไป สิบห้าวันสามสิบวันหกสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะแต่ว่า คำร้องลักษณะนี้ ไม่มีเวลาที่กำหนดไว้แต่ว่าเรื่องขั้นตอนลำดับในกระบวนวิธีพิจารณาเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้ซึ่งศาลก็เดินไปตามขั้นตอนนั้นอยู่ นะฮะแล้วที่ว่ามีการประชุมพรุ่งนี้จะมีผลในการเร่งรัดทำให้เร็วขึ้นหรือช้าลงอย่างไรเนี่ย ศาลไม่ได้คิดอย่างนั้นนะฮะแต่อย่างที่กราบเรียนว่าเรื่องจากเรื่องนี้มีความสำคัญ นะศาลก็ให้ความสำคัญ ตามความสำคัญของเรื่องแต่ว่า ในการที่จะกำหนดเมื่อเมื่อหนึ่งเมื่อใดนั้นเนี่ย นะก็ให้ มีอยู่จุดเดียวแหละ ที่ที่ศาลจะจะกำหนดได้ คือกฎหมายเขียนไว้ว่าถ้า นะ เห็นว่าข้อเท็จจริงพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยเพียงพอแก่การพิจารณาเพียงพอแก่การอำนวยความยุติธรรมเพียงพอแก่การวินิจฉัยนะฮะ ก็ให้ศาล ยุตินะการแสวงหาพยานหลักฐานแล้วก็ให้กำหนดประเด็นในการวินิจฉัย นะฮะเมื่อกำหนดประเด็นแล้วเนี่ยนะจากนั้น นะศาลก็จะนัด อ่านนะคำแถลงความเห็นในในคำวินิจฉัยของแต่ละท่าน ในที่ประชุมแล้วก็มีการปรึกษาหารือกันแล้วก็มีการลงมติ นะซึ่งปกติแล้วเนี่ยคำร้องที่มีคู่กรณีเนี่ย นะศาลศาลที่เป็นประเพณีปฏิบัตินะครับศาลจะลงมติกันในช่วงเช้าและจะอ่านในช่วงเย็นหรือช่วงบ่าย นะฮะแนวปฏิบัติเดิมซึ่ง การที่ ศาลจะอ่านเนี่ยถ้าเป็นเรื่องที่ ไม่อยู่ในระหว่างไต่สวนเนี่ย นะศาลจะนัดล่วงหน้า โดยมีกรอบเวลาขั้นต่ำไว้ว่าไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน นะให้คู่คู่ความมามาฟัง นะศาลอ่านคำวินิจฉัย นะ แต่ว่าถ้าเรื่องนั้นเนี่ยอยู่ในระหว่างไต่สวนแล้วก็เมื่อเมื่อศาลจะปิดการไต่สวนศาลก็สามารถแจ้งคู่กรณีในการไต่สวนครั้งหลังสุดนั้นได้เลยว่าจะให้มาฟังเมื่อไรอย่างไรนะแต่ว่าณเวลาเนี้ยการไต่สวนยังไม่มี นั้นถ้าถ้าศาลจะนัด นะ ศาลก็จะนัดตามเกณฑ์ของกฎหมายว่าขั้นต่ำไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน นะครับ
ท่านคะในในกรณีที่เป็น คำร้องเกี่ยวกับประเด็นข้อกฎหมายที่ผ่านมามันเคยมีการเรียกผู้ถูกร้องผู้ร้องหรือว่าพยานมาไต่สวนบ้างไหมคะ
มีทุกรูปแบบนะเพราะว่าในระบบไต่สวนเนี่ย ถือหลักว่าให้ศาลเนี่ย เป็นภาระของศาลในการแสวงหา พยานหลักฐานและข้อเท็จจริงให้เพียงพอแก่การพิจารณา นั้นขึ้นอยู่กับศาลจะใช้ดุลพินิจ การใช้ดุลพินิจนั้นเนี่ยนะฮะก็เป็นการใช้ดุลพินิจร่วมกันทั้งคณะ ไม่ได้เป็นตุลาการท่านหนึ่งท่านใดนะฮะ ครับก็ถือว่าถือว่าคณะ ที่ พิจารณาในคดีนั้นๆเนี่ยร่วมกัน นะครับกำหนด ให้มีการ แสวงหาพยานหลักฐานในรูปแบบไหนอย่างไรนะฮะซึ่งก็อย่างที่กราบเรียนว่ามีทั้งสองรูปแบบ นะจะขอเป็นพยาน เอกสารหลักฐานหรือจะให้บุคคลมาให้เป็นพยานให้หรือจะไต่สวนก็ได้ นะทำได้ทั้งสองสองแบบไต่สวนก็ได้ไม่ไต่สวนก็ได้ นะฮะขึ้นอยู่กับว่า ลักษณะประเภทของคดีเนี่ยต้องใช้พยานหลักฐานแบบไหนนะคือคือศาลเห็นว่าที่จำเป็นนะ ที่จำเป็นและเกี่ยวข้อง นะและเกี่ยวข้อง แล้วก็ มีผลต่อการพิจารณา นะใช้เกณฑ์เหล่านี้เป็นหลักครับ และต้องขอกราบขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะ ได้ช่วยเหลืองานของศาลมาโดยตลอดแล้วก็ ให้ความรู้กับประชาชนเป็นอย่างดีเลยนะฮะผมเองก็ได้ติดตามการให้ข่าวสาร ที่ มีการให้ ความรู้ในระเบียบกฎหมายต่างๆแต่ว่าในส่วนที่เป็นการคาดการณ์จาก บุคคลภายนอกหรือคนอื่นคนใดเนี่ยนะฮะศาลเองก็ เพียงแต่รับฟังไม่ได้ไม่ได้ไปมีส่วน ในการที่จะเอามาใช้ นะเป็นเกณฑ์ในการพิจารณานะศาลจะเอาสำนวน นะข้อเท็จจริงทางหลักฐานในสำนวนมาพิจารณา แล้วก็ไม่ได้มีการตำหนิติเตียนใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ศาลเองจะจะมีความเป็นกลางมีความเป็นอิสระ แล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในความยุติธรรม แล้วก็ที่สำคัญให้ให้ท่านทราบว่าตุลาการทั้งเก้าท่านเนี่ย ล้วนเป็นอิสระ ไม่ไม่มีท่านใดรู้นะฮะว่าท่านใดจะวิจัย นะอย่างไรแล้วก็ขณะเดียวกันณเวลานี้เนี่ยนะ เมื่อยังไม่เป็นที่ยุติว่าพยานหลักฐานที่มีอยู่เวลานี้ นะพอแล้วหรือยังเนี่ย นะนะ ก็ก็ยังยังไกลเกินไปที่บอกว่าท่านตัดสินแล้วหรือท่านมีอยู่ในใจแล้วว่าจะตัดสินอย่างหนึ่งอย่างใดนะฮะอันนั้นก็เป็นการ ด่วนสรุปที่ที่เร็วเกินไปนะครับ ครับก็อย่างไรก็ตามวันประชุมพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะมีสิ่งใดที่จะนำกลับเรียนให้ท่านได้รับทราบผลของวันพรุ่งนี้อย่างไรเนี่ย ก็ ขึ้นอยู่กับว่าศาลจะ มีข่าวสารจากผลการประชุมพรุ่งนี้อย่างไรอีกครั้งหนึ่งนะครับต้อง กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ขอให้ช่วยกันนะฮะช่วยกันแล้วก็ ท่านประธานก็ฝากย้ำมาเลยนะว่าท่านห่วงแล้วก็ เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้ยังไม่รู้ว่ามีที่มาจากไหนเนี่ยนะท่านเห็นว่าไปเกี่ยวข้องกับผู้ที่ให้ความเห็นกับศาลแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วย นะครับก็ขอให้ท่านสื่อมวลชนนะช่วยกันสนับสนุนให้ความช่วยเหลือให้ข่าวสารที่ ตรงกับ ความห่วงใยของท่านประธานอีกครั้งหนึ่งครับ
ท่านอธิบดีก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีตุลาการท่านหนึ่งอดีตนายกรัฐ แล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมติจะชี้วินิจฉัยแล้วเสียงสี่ต่อสี่อะไรจะเป็นปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรบกวนช่วยอธิบายให้หน่อย
เป็นเป็นเป็นเหตุการณ์ข้างหน้า เรื่องวาระของท่านตุลาการเนี่ย มันมีสองเงื่อนไขวาระที่ครบตามอายุ ก็ต้องพ้นไปโดยที่ไม่ต้องรอตุลาการท่านใหม่มารับหน้าที่แต่ถ้าพ้นโดยเทอมหรือพ้นโดยจำนวนปี นะก็ต้องรอจนคือต้องต้องทำหน้าที่ ไปจนกว่าตุลาการท่านใหม่เนี่ยจะเข้ามาทำหน้าที่ นั้นตรงนี้จะไม่มีภาวะสุญญากาศหรือช่องว่าง ในการที่จะทำให้คดีไม่ตุลาการไม่ครบองค์คณะหรือไม่ครบจำนวนในการพิจารณาคดี แล้วก็ศาลก็กฎหมายก็ใช้หลักไว้ว่าในการพิจารณาคดีเนี่ยองค์คณะขั้นต่ำ ให้มีเจ็ดท่าน นะฮะให้มีเจ็ดท่านขั้นต่ำ แต่ว่าไม่ว่าจะมี แปดเจ็ดหรือเก้าเนี่ยเป็นเลขคู่เลขคี่เนี่ย ไม่ไม่เป็นเหตุให้ศาลจะหยุดกระบวนพิจารณา นะครับ ขอบพระคุณมากครับต้องขอบคุณ พี่ๆน้องๆทุกท่านอีกครั้งนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่างวันนี้ที่เอกสารของท่านนายกคำชี้แจงของท่านนายกประยุทธ์นะคะหลุดมานี่ทางตุลาการทราบแล้วหรือยังคะ
ยังเลย
จะมีการ
ถามได้ไหม
ทำไมเอกสารช่วงนี้หลุดบ่อยจังคะ
เดี๋ยวไม่ไม่ทราบครับ อ๋อมีมี ยิ้มนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ ก็ในส่วนของเราก็พยายามเต็มที่ ที่จะควบคุมกระบวนให้รัดกุมที่สุด นะครับ แม้แต่ครั้งนี้เหมือนกันเราก็ใช้เกณฑ์ควบคุมที่ที่เข้มงวดรัดกุมตามมาตรฐาน แต่ว่าก็ต้องไปหาถ้ามันมีมีข่าวออกมาก็ไปหาสาเหตุนะให้ทราบเพื่อที่จะ เพิ่มความเข้มงวดรัดกุมยิ่งขึ้น คือท่านห่วงเรื่องผลกระทบ ต่อบุคคลภายนอก แต่ตัวท่านเองไม่ได้หวั่นไหวในเรื่องของวิพากษ์วิจารณ์ใดๆท่านก็มีความเข้มแข็งมั่นคง ในการที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ก็ก็น่า น่าให้ ให้ความเคารพต่อท่านในในในความเข้มแข็งนะท่านก็เข้มแข็งมากแล้วก็ ยืนยันว่าทำหน้าที่นี้ ครับขอบคุณมากครับ น้องน้องหน้าใหม่ก็มาเยอะ ทีนี้ครับครับครับขอบคุณมากครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีแถลง พรุ่งนี้มีแถลง ขึ้นอยู่กับศาลวันนี้ก็ท่านประธานมอบมาแล้วพรุ่งนี้ท่านท่านมอบก็จะมาเจอกันนะ ครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
พรุ่งนี้เริ่มประชุมกี่โมงคะ พรุ่งนี้เริ่มประชุมกี่โมงคะ
เช้าเช้าเช้าช่วง พรุ่งนี้ช่วงเช้าแต่ว่าจะจะแถลงเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับท่าน ท่านจะกำหนดนะ ขอบคุณมากรักษาสุขภาพด้วยครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะเราอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณชาวนะไตรมาสค่ะเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญนะคะได้ให้สัมภาษณ์ได้แถลงกับสื่อมวลชนถึงในหลายๆเรื่องเลยค่ะ ทั้งกระบวนการการพิจารณาวาระ วาระ การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ตอนหนึ่งนะคะศาลได้ให้ พูดนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรา นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะคือคุณ เมื่อสักครู่นี้คือคุณชาวนะไตรมาสค่ะเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ได้แถลงข่าวเกี่ยวกับกรณีที่ศาลตุลาการที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุม นัดพิเศษในวันพรุ่งนี้นะคะถึงวาระการดำรงตำแหน่งพิจารณาวาระการดำรงตำแหน่งแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณ คุณชาวนานะคะก็ได้ตอบ ข้อซักถามของผู้สื่อข่าวในหลายคำถามค่ะ ในประเด็นแรกนะคะคือเรื่องของการ การ นัดคำวินิจฉัย นัดนัดประชุมพิเศษของวันพรุ่งนี้นะคะเกี่ยวกับการวินิจฉัยของพลเอกประยุทธ์นะคะ ก็ยืนยันว่า ว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกระบวนการพิจารณาของศาลนะคะโดยศาลให้ความสำคัญที่จะนำข้อมูลจากหลายฝ่าย มาพิจารณาในการวินิจฉัยเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะส่วนกรณีของหนังสือหลุดของหนังสือหลุดที่มีการแพร่อยู่ในโลกออนไลน์ถึงกรณีหนังสือหลุดของคุณมีชัยฤชุพันธ์นะคะ เรื่องนี้ศาล คุณชาวนะไม่ได้ ไม่ได้ ในเรื่องนี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญให้ความสำคัญแล้วก็มีความกังวลใจเป็นอย่างมากค่ะโดยขณะนี้ก็ ส่งเรื่องให้ตรวจสอบแล้วนะคะคุณผู้ชมว่า ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรในของเอกสาร ฉบับนี้ค่ะว่าหลุดออกมาได้ยังไงโดยที่ศาลทางศาลรัฐธรรมนูญเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมก็ ส่วนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนการพิจารณา การประชุมนัดพิเศษของศาลรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญเมื่อสักครู่นี้คุณชวนะ บอกกับผู้สื่อข่าวว่าจะเริ่มการ พิจารณาตั้งแต่เช้าค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าของวันที่แปดกันยายนเลยนะคะ พร้อมยืนยันว่ากระบวนการทั้งหมดที่ที่ได้การพิจารณาของวันพรุ่งนี้เป็นไปตามกระบวนการทาง ศาลค่ะ ยืนยันว่าเก้า เก้าตุลาการที่จะพิจารณาในเรื่องนี้นะคะก็คือมีความเป็นอิสระอย่างเต็มที่ค่ะคุณผู้ชมโดยที่ไม่มีไม่ทราบนะคะว่าคณะตุลาการทั้งเก้าท่านจะวินิจฉัยอย่างไรขอให้อย่าให้ อย่าเพิ่งด่วนสรุปกันไปค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขณะนี้เดี๋ยวเรา ขอจบการไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญถึงวาระการดำรงตำแหน่ง แปดปีของพลเอกประยุทธ์นะคะเดี๋ยว THE STANDARD จะรีบไลฟ์สดให้คุณผู้ชม รับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้สวัสดีค่ะ